ครับวันนี้เป็นวันหยุด
ครับ
วันอะไรเอาวันที่ห้า
วันหยุดวันอาทิตย์อาทิตย์ครับวันนี้ครับ
ห้าธันวาวันอะไร
ห้าห้าธันวาตะวันตะวาแล้วครับตะวาครับวันนี้วันนี้โคเจอครับเนี่ยครับ
นึกออกไหม อ๋อวันนี้วันที่ห้า
ที่ห้าครับ
ห้าธันวาลองนึกที่เป็นวันอะไรวันสำคัญวันวันพ่อหรือวันแม่
ธันวา
ลองนึกดิ
ห้า ห้าธันวากับวันเออวันมหาราชวันพ่อครับพ่อครับ
เออวันพ่อ
อ่า
วัน อ่าพระราชสมภพขององค์สมเด็จ
อ๋อวันนี้วันนี้วันที่ห้ามั้งครับ
รัชกาลที่เก้า เออวันที่ห้าธันวาวันนี้ เป็นวันพ่อ
ที่ห้า
เออมันต้องระลึกนึกถึงพ่อมั้งกะ
วันอาทิตย์
เออวันนี้เพื่อนฮ้องว่าวันพ่อนะ เออทำดีอะไรหรือยังวันพ่อ
ห้า ห้า จบไปนะครับ
อ่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พาไปทำพัฒนา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สวนนั่นนะ ที่ธรณีสงฆ์นะ เออ จะได้บุญเด้อ
แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า วันนี้วันพ่อ วันที่ห้าธันวา
คือวัน แม่นว่าเดี๋ยวคน
ไม่จะบ่แม่น
นะครับวัน ที่หนึ่งสองสามสี่
น่ะหลงวันหลงเวลาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า พุธ
วันเสาร์ที่สี่อ่ะวันนี้วันอาทิตย์นะไม่ใช่วันนะ
พุธ ครับ ศุกร์
เออ
เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์อ๋อวันนี้วันนี้วันที่ห้าวันนี้วันที่ห้าครับ
เออวันนี้วันอาทิตย์นะ ห้าธันวามหาราช วัน ของในหลวงท่านวันนี้ วันพระราชสมภพขององค์สมเด็จ รัชกาลที่เก้านะ
ครับ
พระ พระภูมิพลอดุลยเดช นะ แต่ เพิ่นสวรรคตไปแล้วนะแต่คนก็รำลึกนึกถึงท่านอยู่ เออ อ่าได้มอบ อาหารให้ ปลากระป๋องแอปเปิลข้าวสวยเนาะ ผลไม้แอปเปิลตังห้าสิบบาท แล้วก็ ดูแลบ้านนี้ถูกต้องแล้วเด้อ
จะรถเพียบยังเงือกเพียบห้าไม้บ้านบอก
เออหดต้นไม้เรียบร้อยโอเค
ห้าบอกครับคุณครับ
แล้ว ทวนความจำฉีดยาเข็มสองวันไหน
คุณครับวันที่สิบสามครับ
เออสิบสามเดือน
วันนี้วันนี้ที่ห้าเดือนเดือนเนี้ยครับเดือนเนี้ยครับ
เออจำไว้เด้อ
ที่ห้า
แจ้งมาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะ
ค่ำห้าที่วันค่ำทับเจ็ด
ให้สะอาดเรียบร้อย
ครับค่ำค่ำแปดวันครับ
นั่นแหละจำไว้เด้อ
เป็นเป็น เป็น
ผมต้องได้ให้ห้องนะ
ที่ที่สองครับ ครับผม
เด้อเตรียมพร้อมไปเลย
ครับผม ครับครับ
ฉีดอีกเข็ม
แค่แค่มันเรื่อง
ที่เก่าเวลาเดิม
ครับครับดูครับ
นะครับ อ่ะสวัสดีครับ